มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไร ไปดูกันเลยครับ เป็น หุ้นใน SET Index Thailand นะครับผม หุ้นสอขอนนะครับ หรือว่าบริษัทสอขอนแก่นฟู้ดพับลิกคอมพานีลิมิเต็ดนะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยสอขอนนะครับ เป็นบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายอาหาร ซึ่งเขาก็มีธุรกิจหลักแตกลายออกไป 4 ธุรกิจด้วยกันนะครับ ธุรกิจที่ 1 เป็นธุรกิจอาหารแปรรูปจากเนื้อสุกรนะครับ ธุรกิจที่ 2 เป็นธุรกิจอาหารทะเลแปรรูป ธุรกิจที่ 3 เป็นธุรกิจร้านอาหารประเภท Quick Service Restaurant นะครับ ภายใต้ ตราสินค้าว่าแซ่บคลาสสิก และก็ร้านข้าวขาหมูภายใต้ชื่อว่ายูนานนะครับ แล้วก็ธุรกิจที่ 4 เป็นธุรกิจฟาร์มเลี้ยงสุกรนั่นเองนะครับ โดยตัวงบการเงินรายได้ไม่ค่อยดีนะครับ ลดลง 0.7% year on year เมื่อเทียบ Q3 2023 กับ Q3 2022 ตัวกำไรลดลงเยอะเลยครับ ลดลงถึง 49% year on year นะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 0.8% year on year นะครับ ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 2% year on year รายได้กำไรดูไม่ค่อยดีครับสำหรับสขอนแก่นนะครับทำให้ PE โดดไปอยู่ที่ 22 เท่ากันเลยนะครับ แปลผลง่ายๆ ราคานี้ก็ลงทุนกัน 22 ปีคืนทุนเลยนะครับ ถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ แต่ถ้ามองจากตัว PBV Book Value ก็ยังถือว่าซื้อได้ถูกเท่าเจ้าของนะครับ ถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัท เพราะว่า PBV ได้ 1 นิดๆนะครับผมก็ถือว่า ถ้าดู valuation จากตัว PBV Book Value ก็ถือว่ายัง พอลุ้นนะครับ แต่ถ้ามองจากการ growth เนี่ยก็ยังถือว่า over value อยู่นะครับสำหรับ PE ตัว DE ratio ตึงๆ อยู่ที่ 1.43 เท่านะครับ ก็ถ้าหนี้สินทุนมากกว่า 2 ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ ถ้า 1-2 ก็ตึงๆ ถ้าน้อยกว่า 1 ก็ดีงามนะครับ ยิวปันผล มีมาให้เล็กน้อยที่ 2.39% ต่อปีนะครับ เพื่อได้สนใจหุ้น ในกลุ่มของอุตสาหกรรมอาหารนะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันก่อนลงทุนนะครับสำหรับสอขอนนะครับ หุ้น ผู้ผลิต food product ชื่อดังทางภาคอีสาน แต่ว่าเขาก็ ขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ สนใจก็ศึกษา ข้อมูลเชิง VI กันก่อนลงทุนด้วยนะครับ แต่ถ้าผู้ใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ ดูตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนรอสัญญาณ Take Profit ทำกำไรนะครับ ตอนที่ MACD เส้นน้ำเงินตัดแดงลง แล้วก็ปรากฏแท่ง histogram แท่งสีแดงแท่งแรกก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ ผมก็สามารถ adapt ใช้ได้ทุก Time Frame นะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายนะครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆนะครับ เพื่อที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรด วินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ